อุ้ยถึงห้องพักแล้ว เอ้า ไม่มีกุญแจแล้วเข้าไปยังไงอ่ะ เออ
เออสวัสดีครับ
โอ้ โอ้นี่เลยครับ
เอ่อคุณได้สมัคร ที่นี่ไหมครับ
โอ้ผมสมัครครับ
เอ่อคุณชื่ออะไรเหรอครับ
โอ้ผมชื่อสมชายครับ
สมชายเหรอ ไม่มีนะครับสมชาย
เอ้าไม่มีได้ไง ผมชื่อสมชอไออสมชายครับ
อ๋อเหรอ ขอดูใหม่นะครับ มันไม่มีนะครับ
โอ้ยไม่มีได้ไง แล้วมีใครจองบ้างอ่ะเนี่ยนะ เออเดี๋ยวผมดูให้นะครับ
มีคนที่ชื่อว่าปื๊ดเช่าอยู่ครับ
โอ้อันนั้นเพื่อนผมเองครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเอากุญแจไป
โอเคครับ
นี่ครับกุญแจคุณ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
โอ้ นี่ครับ โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับ เฮ้ย แล้วกุญแจห้องมาแล้ว เฮ้ยวางกระเป๋ากันมันหนัก โอ้ย ไขประตูเกิน เออ เออ เฮ้ยมันติด เอามันติดเฮ้ยเฮ้ยเปิดประตูเฮ้ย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 เปิดประตูเฮ้ยเปิดประตูเฮ้ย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 เปิดประตูเฮ้ยเปิดเฮ้ยเปิดเปิดเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้เปิดแล้วมา หยิบกระเป๋ามา เออเข้าห้องกันโอ้ย โอ้ยเดินติดประตูเข้าไปเข้าไป โอ้ยห้องสวยมากเลย เออวางกัน วางนี่เลย โอ้ยกระเป๋าย้ายดีกว่า โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินติดตัวอีกแล้ว เข้าไป วู้ โอ้ยมาถึงห้องแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยนอนดีกว่า อุ้ยอะไรอยู่ใต้ก้นฉันอะ อุ้ย โอ้ยโทรศัพท์ นี่ นี่เลยเนี่ย ผมกดผมกดเหมือนมีเหมือนผมกดแอร์เลย เออ ตีเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดไฟว่ะเฮ้ยแต่ปิดไฟกันเสียบตา อ๋อเนี่ยปิดไฟแล้ว เออเออ เออ เออ เฮ้ยนอนโทรศัพท์อยู่ นอนดูโทรศัพท์อยู่ เออเอาโทรศัพท์ก่อนเออโอ้ยนี่เจอแล้ว นอนดูเลยว่ะ เออไม่นอนขี้เกียจนอนโอ้ยเตียงเตียงขยับ เออ
เธอถามเธอถาม
โอ้ย
เธอถามทำไมอ่ะ
โอ้ย กี่ทุ่มแล้วนะ สามทุ่ม เฮ้ยมองผิด สองทุ่มโอ้ยมองโทรศัพท์ก่อน เออ เออเออ เออ เฮ้ยใครต้องเคาะประตูอ่ะ ใครเคาะประตู เออสวัสดีครับคือผมมา ทางเอ่อหอพักเขาเปลี่ยนเตียงครับ เนื่องจากเตียงคุณมันใกล้จะพังแล้วครับ เหรอครับมันเข้ามาได้เลยครับ มันเข้ามาครับ อุ้ย
Happy birthday to you.
กี่ทุ่มแล้วนะ
Happy birthday to you.
ห้าทุ่ม เฮ้ย อุ้ยปิดไฟก่อน มันควรจะ อุ้ยมืดเลย เออ เอาที่เปิดไฟก่อน โอ้นี่อ่ะ โอ้เตียงขยับ โอ้ย โอ้ย โอ้ยรู้สึกหิวข้าวอ่ะ พกมาม่ามาอยู่เออโอ้ยเฮ้ยตีมันไปเลยเนี่ย เราพกมาม่าโอ้ย อุ้ย ตียังรุ่นอะไรอยู่เนี่ยโอ้ย โอ้ยโทรศัพท์โอ้ย โอ้ยนี่ไงได้แล้วเออ พี่ เดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อน เออเออ นี่มันทำ มาม่าต้มกินกัน วาง เดี๋ยวเอาน้ำ โอ้ย เฮ้ยไหลน้ำกัน ถ้างั้นรอสักห้านาที โอ้ยเสร็จแล้ว มากินกัน อิตารากิมัส โอ้ยอิ่มแล้ว อืม อืม ง่วงนอน นอนดีกว่า บอกบอก ไปข้างบนก่อน
ตอกตอกตอก
เดี๋ยวฉันประตูนะ โอ้ ขอประตู ว่าไปถามพนักงานเข้าห้องน้ำทางไหน แบบ เฮ้ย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  โอ้ยมันทำอะไรเนี่ยตกใจหมดเลยครับ
อ๋อคือผมจะมาบอกทางห้องน้ำอะครับ
อ๋อพอดีเลยผมกำลัง ปวด อยู่พอดีเลยครับ
งั้นเหรอครับ
ใช่ครับ
งั้นก็ไปครับ นี่ครับลงห้องน้ำครับ
โอ้โอเคครับผมไม่ได้บอก
อ๋อไม่ไม่เป็นไรครับผมไปแล้วครับ
โอเค อืม โอ้ขอกุญแจก่อน โอ้มันต้องเข้าเหรอ มันต้องไขเหรอ โอ้ย โอเค แป๊บนึง โอ้ย ไว้นี่ โอ้ย กลับห้องอยู่ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ อืมครับ เอ้ยกลับมาถึงห้องแล้วเข้า ประตูก่อนแป๊บ เออ เออวางกุญแจก่อน เฮ้ยไปนอนดีกว่าป่ะ โอ้ เป๋า นอนอีก จะนอนแล้วติดไฟอยู่ ติด เอ๊ะติดไฟแล้ว โอ้เอาล่วงล่วงไม่เป็นไร เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อุ้ยก้อนอิฐ ใครปามาเนี่ย เฮ้ยปามาเนี่ย ปามาเนี่ย ใครปามาเนี่ย โอ้ย โอ้ยเตียงเตียงโอ้ยอุ้ย เจ็บเจ็บ มันไม่มีอะไรหรอก เออ โอ้ยนอนดีกว่า เฮ้ย ไปเคาะประตูเลย ดูดิ นอนต่อดีกว่า โอ้ย เฮ้ยรำคาญแล้วนะ เฮ้ย โอ้ย โอ้ย ดูดิ สงสัยลมมันแค่พัดเฉยๆเลยมั้ง คงไม่มีอะไรหรอก อืมนอนต่อดีกว่าเฮ้ยสบาย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยแปลกๆวะแป๊บ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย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  อยู่นี่มือเฮ้ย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 มันจะตามมาเร็วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันจะตามมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยมาออกเฮ้ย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  เฮ้ยวิ่งมาเร็วเฮ้ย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  เฮ้ย พี่มาตามมาเร็วเฮ้ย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  เฮ้ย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 มีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยไปดิไปเฮ้ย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 อะไรก็รู้เฮ้ยเฮ้ยไปดิเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปไปไปเฮ้ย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 ลูกค้าลูกค้าลูกค้า มันตามมาแล้ว ไหนครับลูกค้าลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าครับ น่า เฮ้ยไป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 เฮ้ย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  ไปเลยเฮ้ยอ๋อไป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  ไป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 เฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยไปพี่ไปไปพี่พี่ไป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 พี่ไปลูกไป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 รอผมด้วยพี่พี่พี่ไปไปเลยไปลูกเฮ้ยมันตามมาแล้วเฮ้ย พี่กลับมาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย